เราจะต่อไปที่น้องหมูนะคะเชิญค่ะ
ค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างยิ่งค่ะ กราบคารวะครูรู้ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ ชื่อกุลธิดาแซ่ตั้งค่ะ ชื่อเล่นชื่อหมู ชื่อทางธรรมพิมเพียรพุทธกล้าจนค่ะ อายุ 51 ปี เป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรีชั้นปีที่ 1 ค่ะ นักศึกษาวิทยาลัยชุมชนมุกดาหาร แล้วก็จบหลักสูตรแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกหลักสูตร 6 เดือนค่ะ เป็นผู้คบคุ้นภาคกลางสวนป่านาบุญเก้าค่ะ ค่ะ ก็ของหมูก็เป็นเรื่องของการคบและเคารพมิตรดีค่ะ คือรู้สึกว่าการคบและเคารพมิตรดี หมู่มิตรดีที่เหมือนกับ ในแพทย์วิถีธรรมค่ะ ก็ทำให้หมูรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้หมูก็แต่เดิมก็เป็นคนชอบพึ่งตน เดี๋ยวนี้ก็พึ่งตนมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องการทำอาหารทานเองซึ่งทำไม่เป็นค่ะ ก็พยายามทำอยู่เรื่อยๆค่ะ ก็แล้วก็เหมือนกับก็ยา9เม็ดก็ได้นำมาปรับ ใช้ในชีวิตของเรานะคะ ก็ทำให้เรา พึ่งตนได้พาตนให้พ้นทุกข์ได้นะคะ เป็นบางครั้งค่ะ แล้วก็ มีบางครั้งที่พึ่งตนแล้วก็ช่วยคนอื่นให้พ้นทุกข์ได้ก็คือ มีการ ช่วยดูแลหรือว่ามีการแบ่งปันความรู้อย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้ก็สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง ผู้รับก็พ้นทุกข์บ้างไม่พ้นทุกข์บ้างนะคะ แต่ก็แล้วก็ แล้วก็หมูก็ มีมิตร <laughs> มีมิตรดีที่เป็นเพื่อนที่เราอยู่ ในสังคมปกติแล้วค่ะ เขามีแนะนำหมูค่ะว่านี่น้องหมูนะเก็บขยะนะไปขายแบบว่ารู้สึกว่าแบบ ฟินมีความสุขมากเลยเหมือนกับช่วยโลก แต่ว่าตอนที่เราไปขายนะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราภูมิใจในตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะ ปกติหมูก็จะแบบ ให้คนเก็บขยะหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็เลยลองดูบ้างแล้วก็แยกแล้วก็พยายามเก็บ แต่ก็ยังไม่ได้มีเวลาเอาไปขายเพื่อจะได้แบบเอ๊ะความรู้สึกเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ เมื่อเช้านี้ก็แบบได้ยินเสียงคนกวาดขยะมา ก็เลยบอกว่าเอ้ยวันนี้เราไม่ได้บำเพ็ญอะไรเลย เรา เอานี้ไปให้เขาดีกว่า เพราะว่า คิดว่าเขาน่าจะรู้สึก มันน่าจะมีผลกับเขามากกว่าประโยชน์กับเขามากกว่ากับเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยขนไปให้เขาค่ะ ก็ดูเขา มีความสุขค่ะ แล้วก็ <laughs> อันนี้คือเรื่องแบ่งปันนะคะแต่ว่าหมูก็เริ่มมี จริงๆมีเรื่องที่ เป็นกิเลสความกลัวค่ะแล้วก็มีความสงสัยด้วยคือก็จะขอคำชี้แนะจากครูค่ะก็คือว่าหมู ตั้งแต่เด็กจะเป็นเด็กขี้กลัวผีมากอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเวลาถ้าโดนคนอื่นหลอกหรือพูดถึงผีก็จะกลัวแต่ว่าถ้าไม่มีคนพูดถึงเลยหมูก็จะลืมไปเลย ก็จะไม่กลัวจนทุกวันนี้ก็เหมือนกับไม่รู้เลยว่าหายกลัวหรือยังเพราะว่าถ้ามีคนพูดถึงก็อาจจะกลัวอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าอยู่ปกติชีวิตก็ ดำเนินได้ปกติตอนเป็นเด็กนี่เวลาแบบมีอุบัติเหตุหรืออะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆคนอื่นก็จะวิ่งไปดูที่เกิดเหตุหมูก็จะ วิ่งเข้าบ้านอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันเหมือนกับก็สงสัยค่ะเพราะว่า เหมือนกับว่าเวลาที่เราแบบขับรถไประหว่างทางสมมุติถ้าเราเจอ รถชนน้องหมาน้องแมวแบบเห็นซากศพเขาอย่างเงี้ยเหมือนเราก็ไม่ค่อยรู้สึก แล้วเราก็นึกในใจว่าโอ๊ยถ้าเป็นคน <laughs> เราจะรู้สึกแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างบางทีหมูจอดรถทิ้งไว้หลายวันใต้ต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะก็จะ มีนก มาตายอยู่บนนั้นอย่างเงี้ยหมูก็ไปเจอตอนที่เขาแบบแห้งแล้วอ่ะมันก็จะรู้สึกว่า ความรู้สึกของเราก็ไม่เห็นรู้สึกว่าแบบ กลัวมากหรือขยะแขยงมากหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันรู้สึกว่าคงเป็นการปรุงแต่งที่มันเนียนมากๆเวลาถ้านึกถึงว่าเป็นคนเราก็รู้สึกแบบนึงแต่ถ้านึกถึงว่าเป็นสัตว์หรืออะไรเงี้ยค่ะเราก็อาจจะรู้สึกอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับ ความกลัวการปรุงมันน้อยกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เมื่อวานนี้หมู เปิดประตูบ้านแล้ว จิ้งจกตกลงไปแป๊ะแล้วก็จากนั้นหมูเห็นว่าหางเขาอะกระเด็นหลุดออกมาแล้วหางมันก็ดิ้นดิ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบในใจมันก็แบบ รู้สึก <laughs> รู้สึกแบบว่า รู้สึกไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยค่ะมีเวทนาทางกายด้วยแล้วก็มีคนส่งคลิปเรื่องว่าไม่จำเป็นอย่าไปยืนอยู่ท้ายรถนะเพราะว่ามันจะเดี๋ยวนี้มันจะมีคลิปเรื่องอุบัติเหตุเวลาที่คนไปอยู่ท้ายรถเยอะอะค่ะแล้วมันเป็นคลิปที่แบบ มีคนเดินมาท้ายรถเสร็จแล้วรถก็ถอยมาแล้วก็มีรถอีกคันนึงมาวิ่งด้านหลังของรถคันนี้เลยเหมือนเขาถูกอัดด้วยรถสองคันอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นรถคันที่มาข้างหลังวิ่งไปแล้วส่วนรถที่ชนเขาว่าเหมือนไม่รู้หรือยังไงก็ไม่รู้ก็แบบ มีการถอยหน้าถอยหลังก็คือทับอีกอย่างเงี้ยหมูก็แบบ เห็นใจตัวเองที่มัน มันไม่มั่นคงมันรู้สึกแบบว่า โอ้ยมันรู้สึกเยอะอะไรเงี้ยตอนแรกก็ตั้งใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวดูซ้ำแล้วเราค่อยดูเวทนาที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแต่ว่าก็วางใจไม่ได้ก็เลยแบบไม่ดูดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เลยเหมือน <laughs> เหมือนจะแบบว่าส่งกิเลสเรื่องความกลัวแล้วก็ความสงสัยเรื่องนี้แล้วก็ขอคำชี้แนะจากครูด้วยค่ะเผื่อว่าจะได้มีการ วางใจกับเรื่องนี้ได้แล้วก็มีปัญญาเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ค่ะ
ค่ะ อนุโมทนาค่ะ แล้วหมูเรื่องของความกลัวใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาล้างที่ความกลัวนี่แหละ ที่ว่าเรากลัวอะไรนะคะ ความกลัวจริงๆแล้วผีนี่มันไม่มีเนาะ มันมีแต่ผีหลอกนะคะ คือมันไม่ใช่ผีจริง เป็นผีหลอก
ผีในการเนี่ยค่ะเวลามัน <laughs> เหมือนเวลาโดนหลอกแล้วมันมีการปรุงแล้วมันรู้สึกแบบ
ค่ะ แล้วที่ปรุงขึ้นมานี่ก็คือจิตของเรามันปรุงขึ้นมาเองนะคะ ปรุงขึ้นมาให้เราหลอกเราเองนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผีนี่มันไม่มีเนาะ เราก็รู้แล้วว่าผีไม่มี พอเรารู้ความจริงตามความเป็นจริงนะคะ เราก็จะได้ไม่กลัวนะคะ ว่า มีผีแน่ๆคือผีหลอก ผีหลอกก็คือผี ที่อยู่ในตัวเรานะคะ ที่มันปรุงขึ้นมาแต่งขึ้นมาให้เรากลัวนะคะ ก็คือ เรื่องของกิเลสนี่แหละ มันกลัวเพราะว่าอะไร มันกลัวเพราะมันอยากได้อย่างอะไรหรือเปล่าเนี่ยค่ะ เราต้องอ่านลงไปตรงนี้ค่ะ อ่านตรงไปที่ความกลัวของเราเนี่ยค่ะ กลัวว่ามันเป็น มันอยากได้อะไร ซึ่งจริงๆความกลัวมันมาจากความอยากนะคะ มันมาจากความอยากได้ดังใจหมายแล้วมันไม่ได้ หรือว่ามันกลัวมันจะสูญเสียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็นสิ่งนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็
ค่ะ
ต้องล้างที่ความอยาก อ่านความกลัวแล้วแต่จริงเราก็ต้องพิจารณาเรื่องกรรมนั่นแหละค่ะว่า ใคร จะได้รับอะไรนี่ก็ขึ้นอยู่กับวิบากดีร้ายที่เขาจะสังเคราะห์กันใช่ไหมคะ
ค่ะ
เหมือนกับที่อาหมูบอกว่า everything happen for the best นั่นแหละค่ะ ทุกอย่างเกิดขึ้นดีที่สุดแล้ว มันใช้ได้อยู่กับทุกสถานการณ์อยู่นะคะอาหมูคะค่ะ
ใช่
ค่ะ
คือหมู ก็รู้สึกว่าคงถ้ากลัวเวลาที่มีคนมาหลอกเราภาพที่ปรุงมันคงเป็นความ เละๆเหมือนในหนัง <laughs> อะไรที่แบบว่าดูแบบว่าดูแล้วมันดูมันดูมันเราคงอยากเห็นอะไรที่มันดูดีมั้งคะนี่มันดูแบบว่าน่ากลัวเละๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
<laughs>
แล้วในเหมือนในหนังหรือว่ามันเข้ามาในจินตนาการของเราก็คือภาพมันก็คือว่ามันไม่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรากลัวอันตรายจะเข้ามาหาเราอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็
ค่ะ นั่นแหละ เราก็ต้องพิจารณาวิบากกรรมนั่นแหละค่ะ ว่า เราหรือใครจะได้รับอะไรนะมันเป็นวิบากดีร้ายที่เขาสังเคราะห์กันจะให้เราได้รับ ถ้ามันจะเกิดนะคะมันก็เลี่ยงไม่ได้อะค่ะถ้ามันจะเกิดจริงๆแต่ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากจะให้ไม่เกิดนะคะหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าเราอยากจะให้มันเกิดไม่ดีกับเรานะคือเราก็ทำดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้จริงใช่ไหมคะในสถานการณ์แต่ละสถานการณ์ คือเราชั่วเนี่ยเราไม่ทำละเราก็ตั้งใจทำดีที่สุดที่จะเป็นไปได้ แต่ถ้าวิบาก
ค่ะ
ร้ายมันจะออกฤทธิ์เราก็ถือว่าโอ้ยินดีได้ชดใช้วิบากนะคะมันก็จะต้องคิดไปแบบนั้นมันถึงจะเราถึงจะสบายใจนะคะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าเราเชื่อชัดเรื่องกรรมถ้าไม่เชื่อชัดเรื่องกรรมเราก็จะยังสงสัยและยังสับสนอยู่อะค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะหมูฟังแล้วก็เริ่มอันนี้ก็รู้สึกว่าจริงค่ะ <laughs> ก็ทุกอย่างสังเคราะห์แล้วก็จะเกิดสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเราก็ต้องรับแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ก็ยอมรับด้วยใจที่เป็นสุข แต่มันก็เหมือนมันดับกิเลสตัวที่มันปรุงไม่ได้อย่างที่หมูบอกว่าเวลาเห็นอย่างที่บอกว่าดูคลิป หรือว่าเนี่ยก็คือแบบหมูก็จะเห็นตัวเองว่าเอ๊ะทีเวลาเอานกมาอยู่ตรงแบบมาตายตรงนี้จนมันแห้งแล้วถึงมาเห็นอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า ดีนะที่แห้งถ้าไม่แห้งเราจะรู้สึกยังไงเนี่ย <laughs> แล้วก็เหมือนกับนึกไปถึงว่าเวลาเหตุการณ์อย่างเงี้ยถ้ามันเหมือนถ้าเราเห็นคนตายเรารู้สึกแบบนึงแต่เวลาเราเห็นสัตว์ตายอย่างเงี้ยค่ะมันความรู้สึกมันก็อีกแบบนึงก็เลยรู้สึกว่า เหมือนกับว่ามันเป็นกิเลส ตัวหนึ่งแต่ว่าเหมือนเราล้างไม่ได้ยังล้างไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนกับ มันเหมือนให้ค่าต่างกันมีการปรุงที่ต่างกัน ก็เลยแบบว่า
อืม
<laughs>
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
ก็ ค่ะก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะว่าเราถ้ากับสัตว์เราอาจจะรู้สึกประมาณนึงแต่ถ้ากับคนเราก็อาจจะรู้สึกมากกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นไปได้ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เราก็ต้องอ่านที่ความอยากความ
อืม
<coughs> กลัวของเรานั่นแหละค่ะว่ามันอยากได้อะไรมันกลัวอะไร นะซึ่งมันจะจบที่จุดเดียวกันนะคะ ถ้าเราสาวไปถึงต้นตอของมันก็คือมันมีอะไรที่เราอุปทานเอาไว้ตัณหาความอยากอะไรที่เราไปยึดไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ต้องล้างไปที่ตรงจุดนี้ เออ เรายึดมั่นถือมั่นว่าอย่างสมมุติว่าถ้าสมมติว่าเป็นครอบครัวเราคนในครอบครัวเราก็จะรู้สึกมากกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันใกล้ชิดกันกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะนั้นเราก็ต้องตั้งศีลขึ้นมาล้าง ค่อยๆเพียรบำเพ็ญไปค่ะคือ บางทีมันครั้งเดียวมันก็อาจจะไม่ลงเนาะ มันก็ต้องได้พิจารณาหลายๆครั้งเจอหลายๆเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราก็พิจารณาซ้ำๆไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะพี่โสค่ะมีอะไรที่จะแนะนำเนาะ
ค่ะก็อยากจะถามน้องหมูว่า เวลาน้องหมูกลัวผีอะน้องหมูกลัวตอนไหน
กลัวตอนอยู่ในความมืดหรือว่ากลัวตอนอยู่คนเดียว
กลัวตอนที่เวลามีคนมาพูดแล้วเราไปนึกถึง อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะถ้าเป็นปกติจะไม่ได้นึกถึงเลยนะคะก็ใช้ชีวิตได้ปกติว่าแม้ว่าอยู่คนเดียวก็ไม่กลัวหรือมืดก็ไม่กลัวอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะถ้ามีคนมาพูดแล้ว
แสดงว่ากลัว แสดงว่า
มา มาบิ้วแล้วบอกเหมือนภาพเริ่ม
ใช่ใช่อันนั้น คือความลวงที่เราปรุงอ่ะความลวงที่เราปรุงไป อย่างพี่เนี่ยพี่ก็จะกลัวตำรวจนะคะเด็กตอนเด็กๆอ่ะ ผู้ใหญ่ก็จะฝังไว้ในชิปเราเลยว่า ตำรวจอะน่ากลัวแล้วพี่ก็มีประสบการณ์ว่าพี่เห็นตำรวจ ในขณะที่ตำรวจไล่ผู้ร้ายแล้วก็ตำรวจยิงผู้ร้ายซึ่งพี่เห็น แล้วก็แล้วพี่ก็กลัวมากลัวฝังใจฝังหุ่นมาตั้งแต่นู่นเลยแต่พอพิจารณาซ้ำๆพอพี่พิจารณาซ้ำๆว่าพี่กลัวอะไรในตำรวจ พี่ก็มองลงไปอีกว่าอ๋อพี่กลัวปืน ปืนของตำรวจน่ะเพราะเวลาตำรวจยิงอ่ะเสียงมันดังสรุปว่าพี่กลัวเสียงดังจากปืน คือต้องคือพี่จะพิจารณาไปตามลำดับลำดับลำดับว่าอ๋อจริงๆแล้วเรากลัวอะไร เอาถ้ากลัวตำรวจตำรวจก็สรุปว่าตำรวจไม่น่ากลัว แต่สิ่งที่เรากลัวก็คือส่วนประกอบที่อยู่ในตำรวจและส่วนประกอบนั้นคือมันทำให้เราไม่ชอบเราไม่ชอบในสิ่งนั้น ก็เลยอยากจะถามน้องหมูว่าที่น้องหมูบอกว่าน้องหมูกลัวผี น้องหมูเคยเห็นไหม เคยเห็นผีจริงๆไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเห็นแล้วเราก็ปรุงก็อาจจะง่ายในการล้างพี่ว่าคือเราก็ล้างไปว่า เราก็ไม่คิดเราอาจจะคิดในทางกลับกันก็ได้ว่าผีอาจจะเป็นในรูปของนางฟ้า มาในรูปของ เบบี้น้อยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันสวยสดงดงามอันเนี้ยเราอาจจะ เออกลับความคิดตรงนั้นไปแล้วเราอาจจะล้างตรงนี้ได้ก็ได้ นะคะ
ขอบพระคุณค่ะ โอ้ยฟังแล้วรู้สึกว่าน่ารักขึ้นมาเลย <laughs> แต่ว่าหมูก็รู้สึกว่าจริงๆอย่างถ้าใช้ชีวิตปกติหมูก็เหมือนกับไม่ได้ไม่เหมือนโตขึ้นก็ไม่ได้กลัวมากอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ารู้สึกได้ว่าเป็นกิเลสคือเหมือน การปรุงที่ทำให้มันดูน่ากลัวอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงที่หมูเล่าเรื่องว่าเวลาเราดูคลิปเหมือนเราไปรู้สึกอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเห็นหางจิ้งจกตกมาดิ้นดิ้นอย่างนี้เราก็จะแบบ รู้สึกอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแบบ หรืออย่างที่เล่าเรื่องแบบเห็นศพของสัตว์อะไรอย่างเงี้ยคือหมูก็แบบว่า เออมันเหมือนกับรู้ว่า
อ๋อเดี๋ยวน้องหมูอาจจะติดความสวยงามหรือเปล่า ถ้า
มัน
ติดภาพลักษณ์ความสวยงามแต่ถ้าเป็นภาพที่มันน่ากลัวน่าเกลียดชิงชังอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันอาจจะเป็นตัวนี้หรือเปล่าก็ต้องล้างชอบล้างชังนะ อืม
ค่ะหมูว่าก็น่าจะเป็นอย่างนั้นด้วยคือไม่ชอบอะไรที่มันดูแบบมันอะไร
เลอะเทอะเออ
อะไรอย่างนี้ค่ะแต่มันแล้วมันก็ยังมีลำดับขั้นไงอย่างที่หมูบอกว่าพอเวลาเป็นถ้าเป็นศพของสัตว์เราก็รู้สึกแบบนึงแต่ถ้าเป็นคนเราก็รู้สึกอีกแบบนึงอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนแบบมันรู้สึกใหญ่ขึ้นโตขึ้นอะไรเงี้ยอย่างบางทีหมูเคย
เออเป็น อืม
ก็ไปดูแบบ<laughs> เรียนพยาบาลก็จะได้ดูศพอาจารย์ใหญ่หรือดูอวัยวะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วแต่พอโตขึ้นเนี่ยบางทีไปดู โรงพยาบาลตำรวจเวลาเขาชันสูตรอะค่ะ ก็จะแบบเห็นแล้วมันแบบ มันรู้สึกแบบว่า <laughs> รู้สึกมากกว่าการที่เราไปเห็นเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าถ้าเข้าตลาดเจอเนื้อสัตว์มันก็แบบนึงเห็นอวัยวะสัตว์หรือว่าเห็นไก่ที่มันขาชี้ชี้ที่เขาขายกันน่ะมันก็รู้สึกแบบนึงแต่เวลาถ้าเรา ดูคลิปศพคนหรือว่าดูศพที่ มันแข็งมันอืดมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะความรู้สึกมันต่างกัน ค่ะก็คงจะปรุงเยอะ
แต่นั่นก็ไม่ใช่ผีเนาะแต่จริงๆแล้วเขาก็ไม่ใช่ผีไง แต่เป็นร่างที่
ค่ะ
จริงๆแล้วก็ดินน้ำไฟลมเนาะซึ่งเขาก็ไม่มีชีวิตอยู่เขาไม่มีพลังชีวิตอยู่ในนั้นแล้วนะคะ ก็ มันไม่ใช่ผีถ้าพูดถึงว่ากลัวผีนะมันก็ไม่ใช่ผีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ก็ <laughs> ก็ คุยกับครูแล้วก็ ค่ะคิดว่าน่าจะคลี่คลายในอนาคตค่ะจากนำไปพิจารณาคือมันก็เริ่มชัดคือจริงๆเคยชัดแล้วว่ามันเป็นการปรุงที่ เหมือนบางทีเราก็ คงต้องไปพิจารณาให้มากขึ้นค่ะ
ค่ะ ไม่กลัวถึงขนาดนอนไม่หลับนะ
อ๋อไม่ไม่ค่ะคือ
แต่พูดถึงว่าที่เห็นหมูบอกว่าถ้าไม่ได้เจอก็ไม่ได้คิดใช่ไหมคะนอกจากว่าถ้าไปเจออะไรอย่างเงี้ยได้เห็นคลิปเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่อยคิดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนั้นนะถึงแบบว่ามันมีความรู้สึกเวลาที่ดูหรือว่าอย่างที่บอกว่ามีคนมา หลอกเราแล้วบิวภาพแบบว่าผีเป็นแบบนี้แบบนั้นเสียงอย่างนี้อย่างนั้น <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> ก็จะบอกอุ้ยน่ากลัว <laughs> แต่ว่าถ้าปกติไม่มีผลกับชีวิตเลยอย่างอยู่คนเดียวหมูก็อยู่ได้อยู่มืดๆก็อยู่ได้
อย่าง คืออย่างพี่อะค่ะมีประสบการณ์ตรงก็คือ พี่อยู่ห้องผ่าตัดใช่ไหมคะแล้วมีอยู่คืนนึง มันจะมีเคสอุบัติเหตุฉุกเฉินเข้าไปผ่าตัดสมอง ผู้ป่วยโดนยิงหรือโดนรถชนจำไม่ได้ เสร็จแล้ว ก็เข้าไปผ่าตัดแล้วคือ ช่วยไม่ได้อ่ะคือมันคือ ก็เขาก็เสียชีวิตในห้องผ่าตัด ซึ่งขณะที่เสียชีวิตในห้องผ่าตัดคือเราก็ทำจัดการตกแต่งศพอะไรเรียบร้อย แล้วคือเวรอะเวรเวลาอยู่อะเราอยู่กันทีมเดียวแล้วเราไม่ได้มีเคสเดียวแค่เคสนี้พอเสร็จเคสนี้เราทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยเราก็รอ 2 ชั่วโมงที่จะเอาออกมาให้น้องเวรเปลเข็นออกไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปเปิดห้องอื่นทำเคสอื่นต่ออะไรอย่างเงี้ย แล้ว ช่วงที่ว่าระหว่างที่เราเปลี่ยนห้องกันน่ะเปลี่ยนห้องไปทำห้องอื่นน่ะ บังเอิญไฟก็ดับพอดี ไฟในห้องผ่าตัดอ่ะมันดับหมดพอดี ดับหมดอย่างเดียวไม่พอนะคะ โคมไฟที่ห้องที่เรากำลังไว้ศพนั่นแหละค่ะ ตกลงมาอีกคือฝ้าเพดานมันหลุดอะค่ะแล้วโคมไฟของห้องผ่าตัดอะมันก็หลุดลงมาแล้วคือเสียงก็คือโคมไฟมันใหญ่อะแล้วฝ้าเพดานมันร่วงลงมาทั้งหมดนะแล้วก็กลาวใหญ่เลยนะ ทุกคนก็วิ่งกันแบบวิ่งในความมืดอะกรี๊ดกันหมดนะแบบหมดเลยทั้ง คือพยาบาลหมอ เวรเปลอะไรอย่างเงี้ย แล้วความที่ว่าพี่ ไม่ได้ว่าพี่เป็นคนเก่งหรืออะไรคือพี่ไม่มีความกลัวอยู่ในความคิดของพี่เลยไงพี่ก็ว่าเอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นคือพี่จะไปหาสาเหตุแทนที่พี่จะเที่ยววิ่งวิ่งเหมือน <chuckles> คนอื่นเขาอะพี่ก็ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเสียงมาดังมาจากห้องไหนนะอย่างเงี้ยแล้วมันเขาก็จะมีไฟฉุกเฉินนะคะไฟอะลามในห้องพี่ก็หิ้วไฟอะลามนั่นแหละพี่ก็ไปดูพี่ก็เลยบอกเพื่อนๆบอกว่าเอามาดูเร็วเพดานมันร่วงแล้วไฟมันตกลงมาแล้วเรามาเลื่อนเตียงหน่อยคือเลื่อนเตียงให้ศพเขาอย่าให้คือมันก็มีเศษนู่นนี่นั่นลงอ่ะพี่ก็บอกว่ามาช่วยเลื่อนเตียงหน่อยทุกคนก็บอกว่าเฮ้ย <chuckles> ทุกคนก็หนีกันไปหมดพี่ก็ยืนอยู่ที่ประตูพี่ก็เอ๊ะพี่จะทำยังไงนะแล้วทีนี้ข้างหน้าห้องผ่าตัดก็จะมีญาติผู้ป่วยเขาก็ไปรออยู่เยอะนะคะแล้วเขาก็ตกใจเขาก็บอกว่ามีเสียงอะไรดังแล้วทำไมไฟมันดับ พี่ก็เลยไปบอกเขาว่าไฟดับนะรอแป๊บหนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ประมาณ10 นาทีอย่างเงี้ยไฟก็มาแล้วทุกคนก็บอกว่า ป้าโสไปอยู่ไหนมา <chuckles> ทุกคนหาที่รวมตัวกันอยู่พี่ก็ไปยืนอยู่หน้าห้อง <chuckles> เขาก็บอกว่าเออเก่งนะ ทำไมไม่กลัวเลยพี่บอก ไม่รู้พี่ไม่มันไม่มีความกลัวอยู่คำว่าผีคือไม่มีอยู่ในสมองพี่เลยคือพี่ไม่กลัวไง แล้วทุกคนก็บอกว่าเออพี่เก่งพี่บอกว่า พี่ไม่ได้เก่งแต่ว่าคือมันไม่รู้จะกลัวอะไรพี่นึกไม่ออกว่าพี่จะต้องกลัวอะไรอ่ะ <laughs> พี่นึกไม่ออกแต่พี่นึกออกว่าเอ้ยเสียงดังนะมันอันตรายมันมาจากไหนใจพี่คิดไปว่า เออคือถ้าแบบนี้มันต้องมีอันตรายแน่ๆไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรระเบิดอะไรอย่างเงี้ยพี่นึกไปถึงว่าเดี๋ยวตึกมันจะระเบิดหรืออะไรอย่างเงี้ยคือจะไปหาสาเหตุตรงนั้นมากกว่าแต่คนอื่นเขาไม่ได้คิดมากประมาณนั้นเขาก็คิดไปไกลเขาก็ฟุ้งไปสารพัดที่เขาจะเป็นนั่นแหละค่ะ
ใช่ค่ะก็จิตสำคัญเลยนะคะก็ชัดเจน
ค่ะ ใช่
เพราะว่าสมัยหนึ่งที่หมูเคยตอนจบใหม่ๆหมูทำงานที่ ICU อะค่ะบอกว่าพอมีคนไข้เดททีนึงหมูก็จะกลัวมากเลยหมูก็จะไม่กล้าไปห้องน้ำอะไรแบบเนี้ย <laughs> แต่ว่าพอเราทำงานไปสักระยะหนึ่งมันเหมือนกับว่า เราลืมคิดไปเลยอะค่ะเพราะว่ามันเหมือนกับเวลาคนไข้จะเดทมันจะมีการช่วยเหลือที่วุ่นวายการติดต่อญาติติดต่อสถานที่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะติดต่อตำรวจอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าแล้วก็พอเสร็จแล้วก็ต้องมีเรื่องดำเนินต่อเยอะแยะเหมือนเรา จิตเราไม่ได้ปรุงแล้วอยู่กับปัจจุบันนะกลายเป็นว่าจริงๆไม่ได้ชินกับการที่มีคนเสียชีวิตแต่ว่ามันเหมือนกับไม่ได้คิดจริงๆพอไม่คิดก็เลยเหมือนทุกอย่างก็ดำเนินไปตามความจริงแล้วก็ได้ทำเหตุที่มันถูกตรง แล้วมันก็เป็นประโยชน์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> อันนี้ก็เหมือน
นั่นแหละ นั่นแหละมันก็เลยชัดเจนว่ามันขึ้นอยู่กับการปรุงของเราอะค่ะเราก็ต้องได้มาแก้ตรงนี้แหละ
ใช่
เพราะว่า
ใช่
เราจะได้ไม่ต้องเอาไปข้ามภพข้ามชาติ <laughs> ความกลัวของเราล้างมันซะตอนนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะหมูก็
มีเหตุให้
<laughs> ก็คงต้องสติให้ไวแล้วก็อยู่กับปัจจุบัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันจะมียื้อกันนะคะบางทีมันก็แบบไปแล้วหมูรู้ตัวหมูก็กลับมาอยู่กับข้างหน้าแต่ว่ายังล้างได้ไม่หมดค่ะแต่ว่า <laughs> แต่
อ่า ค่ะ
กำลังพยายามอยู่ค่ะ
ค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะ
สาธุ
ไปให้น้องหมูค่ะแล้วมาเล่าให้ฟังใหม่นะคะว่า
ได้
<chuckles>
<laughs> ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ
ต่อไปนะคะเราจะไปที่อามอนนะคะ